ครับผมมาพูดคุยในส่วนควันหลงหลังเกมศึกฟุตบอลไทยลีกนะครับในคู่ระหว่างฉลามชลชลบุรีเอฟซีนะครับเปิดบ้านพ่ายแพ้ทรูแบงคอกไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสี่ทำให้สถานการณ์ของชลบุรีก็ยังไม่ปลอดภัยไปซะทีเดียวขณะที่ทรูแบงคอกน่าจะการันตีอันดับสองในปีนี้เป็นที่เรียบร้อย
ครับ ใช่แล้วครับ ก็เกมนี้เป็นไปตามเนื้อผ้านะครับแบงคอกเล่นได้ดีกว่านะครับ
ครับ อ่า
เล่นได้ทีมเวิร์กดูดีกว่า แล้วก็ประสบการณ์นักเตะเหนือกว่า ขณะที่ชลบุรีก็ยังคงใช้ดาวรุ่งเป็นแกนนะครับ
ครับ
ก็ทำให้ตามเนื้อผ้าแล้วก็ห่างกันค่อนข้างเยอะในเชิงฟุตบอลนะครับ
อ่า
แล้วก็เป็นแบงคอกที่เอาชนะไปได้แบบสบายๆเลย
ครับ
นะครับ แต่เกมนี้เนี่ยก็ทำให้แบงคอกเนี่ยดูจะจบที่สองค่อนข้างแน่นอนแล้วนะครับ
อ่า
น่าจะการันตีการไปเล่น เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบเพลย์ออฟแน่นอนแล้วกับการเป็นรองแชมป์ขณะที่ชลบุรีเองเนี่ยยังหยุดอยู่ที่
ครับ
สามสิบเก้า คะแนนนะครับกับ
อ่า
สี่ เกมที่เหลือเขาต้องการอีกสักอย่างน้อย สามถึงสี่ คะแนนน่าจะอยู่รอดแบบปลอดภัย
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์น่าจะทำได้
และเกมต่อไปเขาเจอกับอุบล
ครับ
ที่ตกชั้นไปแล้วก็ลุ้นกันสำหรับแฟนคลับฉลามชลถ้าเกิดไปชนะนัดต่อไปได้ผมว่าโอกาสรอดสูงมากทีเดียว
อืม ครับ ใช่ครับ